แรงกรรม ตอน ลงทัณฑ์
วัวชนเรดิโอขอเชิญท่านรับฟังข่าวสั้นจากทางสถานี
สมาคมชนโคประเทศไทย ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องไปชมการแข่งขันโคชนประจำปี ณ สนามชนโคบ้านทรายขาวตำบลคลองทรายอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช ด้วยเดิมพันกว่า หกสิบ ล้านบาท ร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมเล่นกันได้ไม่อั้นแล้วพบกันนะครับ
พันปลื้มมึงเหรอไอ้ชาติถึงกับอึ้งเลยใช่ไหม
เออเออเออเฮ้ยไอ้แสง นี่นี่กูหูไม่ฝาดใช่ไหมวะ ที่มันบอกว่าเงินเดิมพันมึงถึงหกสิบล้านน่ะ เฮ้ยมึงตบหน้ากูทำไมวะ
<laughs> เออ กูก็เช็คดูไงว่ามึงนั้นยังรู้สึกตัวไหม ถ้ามึงยังรู้สึกเจ็บนะ ก็แปลว่ามึงนั้นหูยังไม่ตึง เห็นว่าปีนี้เขาจะถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศกัน ทางสมาคมเขาก็เลยอัดฉีดเรียกแค่กันหน้าแล่ มึงรู้ไหมตัวเลขหกสิบล้านนั่นที่เขาว่ากัน มันเป็นตัวเลขที่ลอกลอก เขาลือกันว่า ตัวเลขจริงๆนั้น เล่นกันถึงร้อยล้านกันเลยเชียวนะมึง อ่ะ ถึงแล้ว ลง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  นี่แหละฟาร์มกู
อ้าวมาถึงกันแล้วเหรอ กินข้าวกินปลากันแล้วยังนี่
อิ่มกันมาแล้วนะ เออน้ำมนต์ นี่ไอ้ชาติเพื่อนของผม ที่ผมเคยเล่าให้นาฟังทางโทรศัพท์นั่นแหละ
สวัสดีครับน้า
จ้าหวัดดีจ้า มาเหนื่อยๆไปอาบน้ำอาบท้าพักผ่อนกันก่อนไปเดี๋ยววันเย็นค่อยมาแลงธุระกันก็ได้ พันปลื้อมั่งอาหารใต้ พอกินได้ไหมชาติ มันเผ็ดเกินไปไหม
อืมอร่อยมากเลยครับน้าสมัยเด็กๆเนี่ย ผมก็ได้กินอาหารใต้กับไอ้แสงมันอยู่บ่อยๆอะครับ มันก็ชวนผมกินอยู่เรื่อยอะครับ
อืม น้ำมนต์ไม่ต้องเป็นห่วงมันเลย ไอ้จาร์ดมันเลนเก้ ไรเข้าป่ามันก็กลืนให้กลืนให้
นี่มึง ถ้ามึงไม่พูดบ้างกูก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ มึงเผาซะหน้ากูไหม้ไปแถบนึงแล้วเนี่ย
ไอ้ก็มันค่ำนี่วะ
เอ่อน้ำมนต์ครับ เอ่อ คือผม
ไอ้ชาร์ดแล้วมึงที่อาอีกนานไหม อย่าโรไรเขาถามนากูไปเลย
เฮ้ย กูรู้แล้วนะ มึงจะเร่งทำไมวะ กูก็กำลังเรียบเรียงความคิดอยู่ไงว่ากูจะพูดยังไง
ไฮทำใจให้บายบายตา อยากที่รู้เรื่องไรเกี่ยวกับวัวชน ก็ว่ามาเลย นาตอบได้หมดแหละ
คือน้าครับ ผมผม ผมสนใจอยากซื้อวัวชนของน้านะครับ ผมจะเอาไปลงแข่ง
อ๋อวัวแค่ที่แข่งปีนี้ใช่ไหม พอดีว่ามีคนมาเมาซื้อหมดไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนามนแล้วในว่ายังมีเจ้าทองข้าว ยังไม่มีใครจ้องที่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ เจ้าทองข้าวใช่ไหม ลูกของไอ้ทองคำมาเหรอ
ใช่ใช่ใช่น้ำมนต์ตัวนั่นแหละแรงถึงอดไม่ได้ โอ้ไอ้จอด มึงมาไม่เพชรเจแล้ว ไอ้ทองคำนี่นะมันเป็นแชมป์วัวชนสามปีซ้อน ใครๆก็กินมันไม่ลง เสียดาย ถึงเวลาที่มันต้องแขวนเข้าเกษียณอายุไปเสียก่อน ไม่นั้นละมึงเอ้ย รวยเห็นหน้าเห็นหลังกันไปเลย
เจ้าทองข้าวนี่มันต้องรอไปอีกสักปีหนึ่งนะ มันถึงจะไปชนกับใครเขาได้
ทำไมต้องรอนานขนาดนั้นด้วยล่ะครับน้า
ไฮก็มันยังอ่อนประสบการณ์นั้น เพิ่งซ้อมชนได้ไม่กี่เดือนเอง
น้ำมนต์ แต่ว่าผมเคยสังเกตเห็นมันนะ เวลาที่มันซ้อมนี่ เลือดพอมันแรงจริงๆใส่เข้าชนกับโคต่อสู้แต่ละที่นี่โอ้โหควิดแรงเหมือนที่เอาเป็นเอาตายนู่
ใช่ใช่เลือดแชมป์มันแรงนี่ ปีหน้ารับรองค่าตัวขึ้นเป็นล้านล้าน
โอ้มันแหละ เชื้อไอ้ทองคำ มันรับประกันเงินล้านอยู่แล้ว
เอ่อน้ำมนต์ครับ จะว่าอะไรไหมครับ ถ้าผมอยากจะซื้อเจ้าทองขาวไปลงแข่งในงานประจำปีนี้เลยอะครับ
เฮ้ย มันดีๆเหรอ น่าคิดว่ามันยังไม่พร้อมนะลูกนะ
แต่ผมมั่นใจว่ามันต้องนะแน่นอน
เพราะอะไรอะ
ดวงตาของมันไงนะมน ดวงตาของมันที่เต็มไปด้วยความดุดันของเพชฌฆาตที่พร้อมจะห้ำหั่นคู่ต่อสู้อย่างไม่คิดชีวิตไง <laughs>
แต่ว่า
ขายให้ผมเถอะครับน้า ผมเชื่อไอ้แสงมัน มันนะเป็นเพื่อนสนิทร่วมกินร่วมนอนกับผมมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
น่านะมนค่ายให้มันตา ผมก็อยากตอบแทนไอ้ชาติที่คอยช่วยเหลือผมยามผมขัดสน มันเป็นเพื่อนตายของผมจริงๆนะมน
เอาเอาเอา อย่าได้ปานนั้นก็ตามใจ
ขอบคุณครับนะ เฮ้ย ไอ้แสง กูขอบใจมึงมากๆเลยนะเว้ย แล้วแล้วนาจะคิดค่าตัวเจ้าทองขาวสักเท่าไหร่อะครับ
อืม ถ้าเราค่ายปีหน้าขาตัวมันก็ต้องตกที่ล้านหนึ่ง แต่ถ้าค่ายปีนี้นะ อืม นาก็คิดแค่ครึ่งหนึ่งก็พอ เอาที่ห้าแสนบาทก็แล้วกัน สู้ไหวไหม
ไหวครับไหว ผมเพิ่งขายรถแท็กซี่ได้มาสี่แสนก่อนจะลงมานี่เองอะ แล้วแล้วผมมีเงินสดในแบงค์เหลืออยู่อีกแสนนึงครับ ก็รวมได้ห้าแสนพอดีเลยครับนะ
ไอ้ชาร์ตมึงก็โอนให้นาตอนนี้เลยตา กันไว้ไม่ให้แกเปลี่ยนใจตอนหลัง นี่เลยบัญชีของนามน เอาโอนเลย
ชาติรีบจัดการตามคำแนะนำของแสงทันที
ห้าแสนผมโอนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
น้ำมนต์มองหน้าแสงเหมือนจะเอ่ยอะไรบางอย่าง
เอ่อ มันยังมีอะไรที่ผมต้องทำอีกไหมครับน้า
คือว่า
คือว่าผันนี้ ก่อนที่เราจะเอาวัวลงแข่งได้มึงก็ต้องเอาตังไปลงที่กองกลางก่อน เป็นค่าธรรมเนียม
โอ้ย เรื่องแค่เนี้ย ไม่เห็นมึงกับน้าต้องทำหน้าจริงจังกันขนาดนั้น กูต้องจ่ายค่าธรรมเนียมสักกี่พันวะ ถึงจะเอาวัวไปแข่งได้
หนึ่งล้านบาท ฟังกู้ชัดๆหนึ่งล้านบาท
สิ้นคำพูดของแสง ทำให้ภายในห้องตกอยู่ในภาวะเงียบงันในทันที น้ำมนต์ตัดสินใจกล่าวขึ้นตัดบท
น่าคิดว่าชาร์จเอาตั้งคืนกลับไปดีว่านะ อย่าไปแข่งมันเลย มันเกินกำลังเราไปมาก
ไม่ครับ ผมจะเสี่ยง
ชาติหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาต่อสายถึงแม่ทันที ฮัลโหล
แม่ครับ แม่ช่วยส่งโฉนดที่ดินมาให้ผมหน่อยครับ ผมจะส่งข้อความบอกที่อยู่ปลายทางไปให้นะครับแม่
ลูก ลูกจะเอาโฉนดไปทำอะไรล่ะลูก
ค่อยคุยกันนะแม่ ผมต้องรีบไปทำธุระก่อน
ชาติรีบวางสาย เพื่อตัดปัญหาในการตอบคำถามใดๆกับแม่
ไอ้แสง มึงพอจะหาแหล่งเงินกู้ให้กูสักล้านได้ไหมวะ บ้านกูอะมูลค่าไม่น่าจะต่ำกว่าห้าล้าน เอามากู้มันสักล้านน่าจะไม่ยาก
ทุกคนต่างพากันนิ่งอึ้ง เมื่อได้ยินการตัดสินใจของชาติ
น่าคิดว่า เดิมพันครั้งนี้เนี่ยมันเสี่ยงเกินไปนะ
มึงที่บ้านแล้วไอ้ชาติ กูว่ามึงกลับบ้านไปดีว่า พอโฉนดของมึงมาถึงกู กูก็เอาส่งให้มึงกลับไปทันที
แววตาของชาติดูแข็งกร้าวด้วยความมุ่งมั่น จนใครๆไม่อาจจะทัดทานได้
ไอ้แสง มึงเป็นเพื่อนสนิทกับกู มึงไม่รู้สันดานกูหรือไง ถ้ากูตัดสินใจทำอะไรแล้วไม่มีคำว่าถอยหลัง กูจะเอาหกสิบล้านกลับไปให้แม่กู ถ้ามึงเป็นเพื่อนกูจริง มึงพากูไปกู้เงินเท่านั้นก็พอ ถ้าไม่ช่วย มึงกับกูก็เลิกคบกัน
แสงจำใจที่จะต้องทำตามในสิ่งที่ชาติต้องการ แม้ภายในใจจะรู้สึกผิด ที่ชักนำชาติเข้าสู่วงการนี้